วันนี้เราก็จะไปส่งของลูกค้านะฮะสั่ง อะไหล่ All New ปี13เดี๋ยวเรากำลัง จัดหาของกันอยู่นะฮะก็ท่านใดมองหา นะฮะอะไหล่เราก็มีหลายรุ่นหลาย ลองโทรมาหาผมได้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงประตูแผงกระบะนะฮะ ปีกแล้วก็มี ฝาท้ายนะฮะฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลัง เดี๋ยวนี้ กำลังค้นหา เดี๋ยวเรารวมของก่อนครับเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะวันนี้ ไป2 วันแน่นอน ตอนนี้เราก็ขึ้นของเสร็จแล้วนะฮะ มัดวันนี้เราไม่ใช่เอา เราไม่เอาดองดองไปนะฮะเรานี่เลยนะฮะอะไรเราอยู่ข้างในเลย อ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เราไปนอน แถวลำปางนะฮะเดี๋ยวเราจะลุยกันพรุ่งนี้นะฮะไป ฝางเชียงใหม่นะฮะเกือบ500 โลฮะอ่ะเราลุยกันเลยฮะ ตอนนี้เราก็มาแวะหาข้าว รับประทานกันนะฮะ ร้านข้าวแกง5 รสนะฮะ แถวเส้นไป ลำปางไปลำพูนนะเชียงใหม่ฮะเดี๋ยวเราทานข้าวกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อเลยฮะ อำเภอฝางยังอีกไกลฮะ ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะฮะจากร้านข้าวแกง5 รสนะฮะโดยป้าตุ่นของเรานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนห้างฉัตรกำลังจะเข้าลำพูนเชียงใหม่นะฮะก็น่าจะถึง เวลาประมาณที่หมายของ ที่อู่นะฮะลูกค้าสั่งลงอู่นะก็ประมาณ5 โมงเย็นนะฮะก็ไม่รู้จะลงเขาทันหรือเปล่าเลยนะฮะ ก็คอนเซปต์เดิมฮะ โอนเร็วส่งเร็วโอนทีหลังส่งทีหลังฮะอันนี้เรามาเที่ยวเชียงใหม่กันนะฮะก็เมื่อ คลิปที่แล้วอยู่สกล แล้วก็คลิป ก่อนก่อนนะฮะอยู่สุราษฎร์ธานีนี่นะฮะวันนี้เรามาเที่ยวเชียงใหม่กัน นะฮะก็เคสนี้ลูกค้าไม่กล้าโอนเต็มนะฮะก็ให้โอนมา 5,000 ก่อน นะยอดก็ประมาณเกือบ30,000นะฮะ เต็มหลังรถเลยนะฮะเป็น มนุษย์ นะฮะส่งอะไรยานอวกาศ <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับผม ตอนนี้เราก็ มาพักรถกันนะฮะ วิวสวยมากนะฮะ อยู่อำเภอชัยปราการนะฮะ อะไรก็ยังอยู่ครบนะฮะ เป็นสปอยเลอร์รุ่นใหม่นะฮะนี่ นะฮะก็ นึกถึงอะไรด่วนนึกถึงเราจัดส่งทั่วประเทศครับตอนนี้เราอยู่กันที่ อำเภอชัยปราการนะใกล้อำเภอ ฝางแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม